วันนี้มาถึงนี่เสี่ยบอมก็งัดเลยนะ โอ้
ไม้ลอย
ฮะ ไม้ไหนลอย โอ้ โอ้ ก็หนาอยู่นะ โอ้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ วันนี้โครงเขารื้อเสร็จแล้วแหละ ก็ จัดหนักจัดเต็มเลย เสี่ยบอมอย่าไปกระเทาะแรงเด้อ เดี๋ยวแขนมันหัก ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น มันไม่เหมือนรถใหญ่นะ รถใหญ่จิ้มนิดเดียวก็พรึบแล้วแหละ ของเรามันไม่มีแยกนะ ถ้ามีแยกมันก็คืออยู่ มีแยกก็ขี้เกียจถอดออก ถอดเข้าถอดออกนี่แหละ มีตังค์เดี๋ยวเราจะซื้อ แบบแยกไว้ในตัวเลย ไม่ต้องถอด นั่นแหละ ใช้โอกาสให้เป็นสมอง พื้นนี่ก็หนาอยู่นะ ก็เหล็กไม่ ใหญ่เท่าไหร่ก็งัดง่ายอยู่ เป็นเหล็กปลายเมตร แค่ดึงนิดเดียวก็ขาดแล้วแหละ ยกแล้วโยนใส่เสาก็ได้ ปล่อยลงเสาให้มัน ตักยาก โอ้ หนาปึ๊ดเลย นี่ก็ต้นลีลาวดี เราจะไม่ทำลายนะ ไว้ให้มันเป็นร่มก่อน โอ้ หนามาก ก็อันตรายนะเราเคาะแรงไม่ค่อยได้ แต่บูมเราเนี่ยโอ้ยอาร์มเราเนี่ยก็ร้าวนิดหน่อย อย่างนั้นเนี่ยพอแตกอยู่ แต่พอนิดเดียวก็แตกแล้วแหละ แตกง่ายแท้ แล้วไม่ต้องใหญ่มากหรอกไม่ต้องเล็กมาก วันนี้มันจะได้ประมาณครึ่งหนึ่งไหม จัดไป เมื่อวานเราก็ ขนโต๊ะขนเต็นท์เรียบร้อย วันนี้ก็ว่างก็มาครับ เมื่อวานเสร็จจากขนโต๊ะขนเต็นท์เนี่ยเราไปยกช้าง ช้างปั้นนะ ไม่ใช่ช้างเป็นๆช้างปั้น แต่ก็หนักอยู่เกือบ700 กว่าโลอ่ะ ยกเกือบไม่ไหว ดูไปนี่พื้นบ้านนี่น่าจะหนาเท่ากันกับข้างหน้ามั้ง เนาะ ถ้าเท่ากันง่ายอยู่ แต่มันก็มีคานด้วยนะ คานก็น่าจะไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกมั้งเท่าที่ไอเทนั่นแหละมั้ง
เพราะบ้านทำเอง บ้านเรา
ตอนนี้ก็ไปแล้วอีกเที่ยวหนึ่ง เป็นสองเที่ยวแล้ว คอยนับดูว่าวันนี้มันจะได้กี่เที่ยว วันนี้ อ๋อ วิ่งประมาณ 600 เมตร ไปกลับก็ประมาณ 800-900 เมตรมั้ง ไปกลับก็ประมาณ ก็ตีไปโลหนึ่งเลย ไอ้หวังมันไม่เอาปอนใหญ่มาทุบเอาเหล็ก
ขยันขนาดนั้น ได้อยู่มั้ง
ได้อยู่ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามครับ ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ